ตุกเบิ่งเทื่อได้พุงมังกรบ่วะ
เอาแม่ใส่เลยอืม
เอ้ยไม่พอแล้ว
โอ้ยกราบสบายดีท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้มาพบข้าพเจ้าคือเก่าบ่าวอาทิตย์เนาะอ่ามื้อนี้บ่าวอาทิตย์สิพามาอืมมาใส่หม้องโอ้หม้องกันยุงขนาดเลยสิเป็นตาอยู่บ่เลยโอ้ยังของอยู่เนาะใส่หม้องเนาะใส่หม้องอยู่น้องดอกอยู่พายอยู่สระเนาะบ่ได้ไปใส่หม้องอื่นดอกสิได้อยู่บ่สิหมานอยู่บ่หักมีอยู่ปลาแต่ว่าเลือกเอาเนาะอยากได้แต่ปลานิ่นเนาะบ่อยากได้ปลาอย่างอื่นปลานิ่นแล้วจะคักปลาก็มีอยู่แต่มันก็อยากรักกันเด้เพราะว่ามันหลายคนมาเอาเนาะเฮาก็สิมาใส่ลองเบิ่งเนาะสิมานอยู่บ่สิพอได้กินอยู่บ่ต้องมาลุ้นกันเนาะพี่น้องเนาะนี่น้องทำนี่น้องเนาะเอาเอาก้อยลงไปจักมักก้อยได้เพิ่นนี่นี่พุ่นเนาะเขาจะกางตัดเลยเนาะเอาสับแน่นอนมองเขาสิไปหออยู่บ่เอาแต่วางนี้เนาะแต่วางนี้ยิงตรงไปพุ่นเลยเนาะยิงตรงไปพูนเลยพุ่นคันสูงๆมามาลองเบิ่งใส่เลยเขาเขาว่าแต่กลางลงเนาะกลางลงถึงเลยเด้นี่น้ำยังขุ่นๆอยู่เลยนี่กลางลงยานี่นี่มองมองมองนี่โอ้ยสุดยอดเลยโอ้ยคือสิตัวใหญ่เนาะใหญ่บ่นี่แน่หลุดไปซ้ำอันนี้หันหลุดแล้วตัวนี้เหลืออันนั้นสุดยอดเลยปาไว้ก่อนเนาะเมื่อเอาแนวใส่ก่อนบริถือแนวใส่มาเนาะ
ตุกเบิ่งเทื่อได้พุงมังกรบ่วะ
ลืมเอาอันนั้นเอากุ้งมามังกรมาปล่อยเนาะ มาปล่อยเจ้าว่าถือ หลุดไปแล้ว ยังยังอยู่เนาะยังยังอยู่เนาะ
บ่ได้ก็ทางมาสัม
ฮะ
แหน่ใส่ใส่ซะ ปลายังค่ะ
ปลานิ่นปลานิ่น
โอ้
ปลานิ่นพวกซีพีนะพี่น้อง
มันมันมัน
ปลานิ่นปลานิ่นเอาวันหยุดวันหยุด เอาเอาไปพูดเด้อปลาพูดเด้อ ปลาพูดก่อน
โอ้
สองสอง ยังลงมาตีมือกล่อง
ยันตกน้ำ
เฮ้ย ลงมาลอยน้ำที ประมาณสิบสองขีดครึ่ง
แสดงว่าบ่ฮอดโล
พอไงพอไง โอ้ยปูเถิงเจ้า โอ้ยที่ตายดิ ปูเถิงสับปลาใหญ่ เจอแล้วเจอแล้ว พอไปพี่น้องเจอแล้ว เออ ก็คือมองมันโผล่พอดีเนาะ โย เออนะ ปลานิ่นนี่เนาะ นี่ยังมัน นั่นลายเลย นี่ ปลานิ่นกับตัวผู้เนาะตัวนี้เนาะ ตัวผู้ตัวนี้ สังเกตได้ว่าตัวมันยาวๆ ตัวผู้เนาะ ปักตึกแค่นี้เนาะ ดูหินนี่ดูหินนี่ ใกล้ๆนี่ โอ้ย โมแมน จุดจุดเลยจุดเลยจุดเลยพี่น้อง จุดเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นป่ะ โอ้สุดยอดเลย เออ โอ้ยก็ยับมาไก่ดีกว่า โอ้ย โอ้ย บ่ตื่นเต้นลงไปยังดีเลยเออเอ้ย เจอแล้ว อืม โต
ทาน
โตก็บ่ได้ใหญ่ไปได้ดอก จอดพี่น้อง อ่ะโตที่เท่าไหร่ล่ะ โตที่เท่าไหร่หกบ่
ที่หกตัว
เจออีกแล้วเจออีกแล้วอุ้ยอุ้ยขักอีกแล้วนี่ ดูพีนนี่อุ้ยอุ้ยไปเร็วไปเร็วไปเร็วอุ้ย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 ชินแล้วเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ อุ้ย เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว
มันอยู่แถวตะพังเนาะ
เออ มันต้องอยู่แถวนี้แล้วมันวางไข่
ส่วนนี้มันวางไข่มัน
อีกอย่างป้านิ่นเฮาก็ลายเลย ก็ตัวใดมันไข่ออกมันก็ไข่ลายเลย ออกลูกลายเลย นี่ ปลานิ่นนี่บ่ได้ปล่อยเนาะ ปล่อยแต่ปีเดียวเนาะปลานิ่นนี่
ปลานิลแพ บ่เป็นปลานิลมัน
เอาก็ที่แรกก็ว่ากับปลานิ่นมันแหละ ตัวที่เจ็ด ปลาเข็งปลาเข็งปลาเข็ง เข็งพี่อ้ายเข็ง
ปลาเค็งก็มีเสย
มันอยู่เทิงพี่ มาเทิงเออตัวใหญ่ตัวตัวนี้ ตัวนี้เฮงใหญ่ตัวนี้ นี่
โอ้ เดี๋ยวสิ
อยู่อยู่รุมพี่ก็มี
ถือหมองมันแล้วเนาะ
ถึงมองแล้วเอามองเดียวก็พอนะ
เดี๋ยว
นี่ หลังจากที่ได้ขึ้นมาเนาะ
แจ่วส้มมันก็แซ่บ
มันได้ได้อันนั้นก็จักโตแล้วพอ โอ้เห็นเป็นเสียบ เป็นเสียบกันสองโตตีก็เสียบหนึ่งเอาตัวเดียวบ่
สอง
เออ แมนก็เสียบหนึ่งสองโตเลย แต่ปลาบูเพิ่นยังมันตาย
โอ้ได้ครับ เออครับเขาสิปิ้งให้ตัวกินหมอ
เออปีกเอา
เออ ปลาบูมีแต่แกง ปิ้งจะเป็นอะไรวะมันสิ้นมันหลายพวก
มาเบิ่งเงาต้องขึ้น มาลุ้นนำกันเนาะ โอ้ย โอ้ยบ่ได้ซับ เดี๋ยวเดียว
จะขี้เหอะ
ขี้เหอะยัง เข้าบ่ทันมันบอก
มันสิมีตัวใหญ่
น้องเนาะน้องสาเนาะ เต็มที่เต็มที่มื้อนี้ ก็จัดเต็มเลยมื้อนี้ ปิ้งกลางเนาะ แม่เรายังซอย ไข่เนาะโอ้ยมีไข่ลายอีหลีอีหลี อืม ซอยปลานวลจันทร์เนาะ อืม เยอะแยะเลยโอ้ยปวดเด้ เต็มบถีบเลยขัน สดๆเลย
ก็ผ่อนไปฮะ
ห้างนี้ห้างนี้
เอา
บริไงไปเลย
หืม
นี่แม่ นี่แม่ ลูกลูกสวยกันเลยใส่มันก็หลาย โอ้โห เล่นได้ไหมอัน นี่แม่อันลุมนี่หน่อยเนี่ย
ง่าย
อุ้ย สดๆเลย นี่สดๆเลย น้องสดๆเลยพี่น้อง เอาแม่ ใส่เลยอืม
โอ้ยไม่พอละ
โอ้ย <laughs>
เอามันแค่ เจ้าแค่จะพึ่งงบประมาณไป
อืม
จะว่าหมดหน่อยหมดใหญ่
อืม
ผู้โหดแบบนี้เนาะ
ไม่พอ
โอ้ไห้โหไห้เลยซอยเลย
คนเบิ่ง
นี่
หนีหนีหนีอย่ามาถ่าย
โอ้ยมานั่งอยู่นี่บ่บ่เป็นหยังดอก มามาพี่น้องมากินด้วยกันเนาะ
วันนี้บ้างไหมแม่สิเฮ็ดพาวี่ให้นี่
กินกินกิน
ช่วยจับ ปิ้งกระดูก
เอาตัวใดเอาตัวใดอะ <laughs> อยู่ก่อนแล้วอ่ะ
ยกแล้วนะ
กินน้ำหยกน้ำเนาะ
อาจจะมัน
กินเบียร์แจมจำกินเบียร์แจม
หมอบ
เค็มปลา แจมปลา
มันมียานแล้ว
ก้อยแล้วก็ขัวเด้อจังจะกินเด้อบ่ได้กินดิบเด้อ
อ่ะนี่ก็เดินทางมาหอดถ่ายคลิปแล้วเนาะฝากให้พ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผู้ข้าได้เด้อผู้ข้าสิได้มีกำลังแรงอกแรงใจได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาเนาะแต่สุดท้ายอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งพร้อมเด้อพี่น้อง <laughs> เจ้าไปพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ